หนึ่งเคล็ดลับเลยที่ทำให้ผู้วิ่งตามคุณนะคะอ่ะเพื่อนๆเคยเป็นไหมแบบเวลาที่มีแฟนเวลาที่คุณสนใจคนใดคนหนึ่งน่ะนะคะ คุณก็อยากให้เขามารักคุณใช่ไหมอยากให้เขามาวิ่งตามให้มาตื้อให้มาเอาใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะมาเอาเคล็ดลับถ้าอยากให้ผู้วิ่งตามให้ทำแบบนี้เลยนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือไม่ง้อไม่ตามไม่ถามไม่ไถ่นะคะอ่าไม่พูดถึงว่าไม่ทักไปหาเขาก่อนนั่นเองนะคะการที่เรา อ่าไม่ตื้อไม่ง้อนะคะไม่วิ่งตามเขานะคะอ่าไม่ไม่แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในชีวิตเขานั่นเองเขาจะเป็นยังไงเขาจะไปไหนมาไหนปล่อยให้เขามีอิสระเป็นของตัวเองค่ะนะคะไม่ต้องไปวิ่งตามเขานะจ๊ะสาวๆนะคะไม่ต้องไปวิ่งตามเขาเพราะว่าการวิ่งตามน่ะจะทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาขาดชีวิตอิสระไปตรงเนี้ยเขาจะทำให้อ่ามันจะทำให้เขาเบื่อคุณด้วยว่าเอ๊ะทำไมต้องตามติดทุกวี่ทุกวันเลยนะคะจงอยู่ห่างเขาอย่าพยายามเป็นเจ้าชีวิตเขานะคะไม่ง้อไม่ตื้อไม่ทำไม่ถามไม่ไถ่นะคะถ้าเขาถามมาก็ตอบนะคะช่วงที่เขาถามมาเราค่อยหวานเสน่ห์ในคำพูดในภาษาที่เราพูดออกไปให้เขาติดหนึบให้เขากลับมาชอบเราให้เขามาวิ่งตามเราแทนนะคะการที่เราไม่วิ่งตามเขาดียังไงการที่เราไม่ตามติดเขาดียังไงดีตรงที่ว่าหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะ สงสัยว่าคุณทำอะไรอยู่ทำไมไม่ตามไม่ตื้อไม่ถามไม่ไถ่อะไรเลยเป็นเพราะอะไรรักกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะรักกันหรือเปล่าเนี่ยเขาก็จะเริ่ม สงสัยในตัวคุณการทำให้เขาสงสัยในแบบนี้นะคะมันทำให้เขาอยากจะตามคุณมันทำให้เขาอยากจะวิ่งไล่ล่าคุณนะคะเคล็ดลับดีๆแบบนี้มีที่ช่องครูคาร่านะจ๊ะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูคาร่าด้วยนะจ๊ะได้รักครูคาร่าจ้า